สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Elsu นะ ซึ่งตัว Elsu เนี่ยถือว่าเป็น carry ระยะไกลตัวหนึ่งที่ สามารถกดดันเลน carry ได้ทุกตัวเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราซูมโดนนะครับผมซูมแม่นนะ ก็ถือว่าเป็น carry ที่อาจจะต้องใช้ฝีมือในการเล่นพอสมควรนะครับผมในการเล่นนะ เพราะว่าแบบตัวมันไม่ใช่ว่าตัวมันจะเล่นได้ทุกคนนะผมหมายถึงว่าถ้าจะให้เล่นกดดัน เก่งๆนะครับ เกมมามาถึงแล้วก็ซูมอันนี้ผมน่าจะซูมต่อนะเนี่ยแต่อันนี้แบบอันนี้พลาดจริงๆนะครับ นี่เรา trade สู้เขายากนะเพราะว่าเห็นไหมพลังแฝงเรา สู้เขาไม่ได้อันนี้เสีย flick โอ้โหเสีย flick ตายด้วยนะครับเนี่ย ถูกเรียบร้อยโดน first blood แล้วเขาก็ไม่ตายด้วยนะ อันนี้ถือว่าเราพลาดมากเลยนะครับก็ อ่าพลาดเองนะผมอันนี้ถือว่าพลาดเองนะ ก็ไม่ควรทำหรอกเอาจริงเมื่อกี้ควรจะไปยืนใกล้ๆก่อนนะครับ โอ้ยังดีที่ซิปเรายังมาได้ kill อยู่นะ แต่ข้อแต่ตอนนี้เลยคือคือเราไม่ได้ creep เลยนะผมสามตัว ถือว่าแย่มากนะครับ โอเคไม่เป็นไรก็ แก้ตัวใหม่นะครับผมเมื่อกี้ก็คือพลาดพลาดเองนะผมพลาดมากเลยนะ ไป trade เขาแบบ skill ไม่โดนนะครับ โอเคแล้วก็ รีบเคลียร์ creep ดีกว่านะครับผม โอเคก็ตีไปตีนะผม โอเคก็ตัว Elsu นะผมการวางพุ่มนะแนะนำให้วางในพุ่มนะครับวางวาง trap ขอโทษนะ วาง trap นะแนะนำให้วางในพุ่มอย่างนี้นะ แบบเวลาเขาเดินมาอะไรแบบเนี้ยเราจะได้เห็นเขาก่อนนะครับ โดนดิส trap ไม่เป็นไรนะแต่ ขอแค่ให้เราเห็นเขาก่อนก็พอนะยิงไปไม่โดนนะครับ ยิงหลบแน่ไหมนี่ต้องเล่นจิตวิทยานี่อุ๊ยอันนี้ลิงก์สวยครับผม เราจะเน้นยิงใส่ carry เขาก่อนนะครับ ใส่ตัวบางๆเขาก่อนเพื่อให้แบบเขาไม่กล้าเล่นนะโอเคเดี๋ยวเรารอซูม ยิงไว้ผมรอช่องนะ ได้ carry เขานะครับ เห็นไหมตัวมันต้องต้องใช้ฝีมือในการเล่นพอสมควรนะครับผมสำหรับตัว Elsu นะ ก็แนะนำว่าให้ฝึกเล่นบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ อ่าชินเองนะผมแล้วก็เก่งนะ Elsu นี่ถือว่าเป็น carry ตัวที่เก่งมากเลยนะผมค่อนข้างแบบ ยอมรับเลยว่าเก่งมากเลยนะทั้งระยะการ ตอดนะครับผมการกดดันเลนนะครับผมหรือแม้แต่ช่วง late game ก็ก็เล่นได้ได้ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าเล่นแย่เลยนะครับ เกียร์ซูมไปมิ้วไม่โดนนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ก็ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับผมก็ธรรมดานะ มันไม่ใช่ว่าจะโดนทุกทุกทุกนัดอยู่แล้วนะครับโอเคอันนี้เนี่ย อันนี้เราต่อเขาได้เยอะอยู่นะ โอเคมาเดี๋ยวรอ อาจจะได้ซูมอีกรอบนึงไหม หรือว่าอ๋อโอเคเดี๋ยว รอเล่นต่อรอเคลียร์ creep ต่อนะ เพราะว่า timing creep มาละ วิอ่ะอันนี้ซูมยิงธรรมดาพอปุ๊บ วิอันนี้เขาเล่นเชิงกับเรานะเอ้ยเรียบร้อยผมเข้าใกล้ปุ๊บหายเลยเห็นไหม พัน เมื่อกี้คือ อ่าเลือดหลายข้ออยู่นะสองข้อนิดๆนะผมโดนซูมใกล้ๆตายเลยนะผม ถึงได้บอกว่าตัว elsu ถือว่าเป็นตัวนึงที่เก่งนะครับ แต่แค่ แนะนำให้ฝึกเล่นดูก่อนนะอุ้ยโอ้นี่โดนดึงนี่โมเดเหม่อนะครับผมโอเคยังดีที่เขาไม่มี ulti นะ เขามี ulti เราตายนะครับผมเพราะว่า เลือดเหลือแค่นี้ด้วยนะครับอุ้ยอันนี้เดี๋ยวซูมช่วยทำ damage นะเนี่ย พอเราออกมาจากระยะไกลๆแล้วเห็นไหมเราก็สามารถ ซูมจากระยะไกลแทนได้นะครับผมแบบช่วยทำ damage อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวซูมต่ออีกรอบนึง เนี่ยอืมนี่ยิงไม่โดน เดี๋ยวซูมอีกนัดหนึ่งปุ๊บโดนนะ แต่ก็โอเคได้แค่นี้แหละนะครับเพราะว่า กระสุนเราเพิ่ง reload มาเมื่อกี้นะครับอุ้ยอันนี้เดี๋ยวเล่น flicker ผมอุ้ยแล้ว ulti เรามาพอดีนะ ก็เลยรอดพอดีเลยนะครับ อันนี้กะจะกลับไปนะแต่แหม timing creep มาเดี๋ยวยิงต่อไปอืมไม่โดนแล้ว ควรจะยิงโดนให้บ่อยนะผมพยายามแป๊กก็แป๊ก อย่าแป๊กบ่อยจนเกินไปนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว <laughs> มันจะตึงเกินไปนะผมอุ้ยอันนี้ต้องหลบก่อนนะต้องเล่นระยะดีๆนะครับผมเพราะเลือดเราเหลือน้อยนะครับ จริงๆอุ้ยโอ้เขา flick ไอ้นี่เลยนะแต่อืมเหมือนจะไม่ตายนะ เพราะว่าเขาออกนอกระยะป้อมมาดีนะผมแต่มีเพื่อนเราไปเก็บงานได้อยู่นะก็โอเคนะครับ ไม่เสียหายมาก แล้วก็ชิ้นแรกผมจะออกเป็นอ่ามุรามาสะนะผมจะได้ลด cooldown แล้วก็เจาะเกราะนะครับ ถึงแม้ว่าตัว หุยต้องระวังนะ แม้ว่าตัว elsu จะมีเจาะเกราะอยู่แล้วนะผมแต่ก็ควรจะออกเจาะเกราะมาเพิ่มนะเพื่อให้มันเจาะเกราะแบบเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ได้ลด cooldown ด้วยหรือใครจะเล่นเป็นสายยิงไวก็ได้นะสาย The Morning Star ก็เล่นได้นะครับผม เดี๋ยวเรายิงต่อไปเนี่ยฮะเราพยายามเล่นเน้นต่อใส่ carry เขาก่อนนะ เพื่อที่จะให้ carry เขาเล่นยากๆนะเพราะว่า ตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเจ็บนะครับเห็นไหม ตัวไฮยาเตะเนี่ยเลือดไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เน้นต่อเขาดีกว่าอ่ะแล้วก็พุ่มพุ่มตรงนี้นะแนะนำให้วางตรงนี้ครับผมเนี่ย มันจะได้เห็นเนี่ยระหว่างสองพุ่มนั้นพอดีนะผม ก็อย่างน้อยเราได้เห็นเขาก่อนก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ โอเคนี้ระวังนะเมื่อกี้เหมือนจะเป็นแก๊กไหม นะครับก็ระวังเขาดึงดีๆด้วยนะอ่าเห็นไหมแก๊กจริงด้วย โอเคมาเดี๋ยวเรารีบเคลียร์ creep แล้วผม เนี่ยฮะเป็นอ่ามังกรม่วงนะครับตี creep แรงมากนะ โอเคก็รีบเคลียร์ไปนะครับ อุ๊ยโอ้เขาตีเนี่ยนะอุ๊ยอันนี้ต้องหลบนะครับอันนี้เขาต้องไปเคลียร์ creep นะเห็นไหม เขาเขาจะมาแย่งนกกับเราไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยป้อมเขาอาจจะเกือบแตกได้เลยนะเพราะไอ้ creep ตัวนี้มันตีแรงนะครับ โอเคมาพยายามเดินบ่อยๆนะอย่ายืนอยู่ที่เดิมซ้ำๆนะครับไม่งั้นเนี่ย โดนแก๊กดึงไม่คุ้มครับซูมยิงโดนเห็นไหม แค่นี้เราก็ต่อเขาได้เยอะแล้วนะ ฟุบอืมแหม Shadow Step หลบนะ ถือว่ายัง reflex ไวอยู่นะครับ ก็สำหรับอ่าอุ๊ยโหอันนี้เพื่อนเราโดนนะสำหรับตัวผมก็อาจจะยังเล่น Elsu ได้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเพราะว่า นานๆทีก็ได้เล่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัว Elsu ก็ถือว่า โดนแบนใช้ได้เลยนะใน rank นะครับผมโดนแบนแบบเออโดนแบนบ่อยพอสมควรเลยนะ ก็ถือว่าถ้าเกิดนานๆทีจะได้เล่นก็อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ จริงๆไปอืมเขาหลบไวมากเดี๋ยวต้อง ulti ออก เดี๋ยวนี้เรารอ skill อุ้ยเขาดึงแล้วเรียบร้อยผมเราต่อคนก่อนนะเนี่ย เห็นไหม เราพยายามเน้นต่อคนไว้ก่อนฟุบแหมเขาหลบนะครับจริงๆเมื่อกี้ผมน่าจะดักนะแต่ไม่เป็นไร เนี่ยฮะการที่เราตอดคนได้เนี่ยตอด carry เขาได้ไหมจะทำให้เขาไม่กล้าเล่นเห็นไหมครับเมื่อกี้ถ้าเกิดเมื่อกี้เขามีเลือดเยอะเขาอาจจะได้ผมก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ถูกไหม แล้วก็อันนี้ก็ระวังแก๊กด้วยระวังแก๊กดีๆนะครับระวังเขาดึงนั่นแหละนะ โอเคมาก็เคลียร์ creep ไปตีไป ก็ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นอ่าอุ๊ย ไอ้นี่มาผมเดี๋ยวเราต้องรีบออกก่อนฟุบอ่าโอเค แล้วก็ออกมาซูมครับระยะละอุ๊ยเขาไอ้นี่สวยอยู่นะฟิกดูดแต่เราก็เหมือนเดิมผมเน้นยิงใส่ตัว carry เป็นหลักนะครับ ก็ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นทารอนนะเอามาตีไวนิดนึงนะครับ อันนี้ยังไงเอ่ยเขาจะมาดิแท็บอ่ะดิแท็บแล้วก็ตีไปเนี่ยยิงไล่อุ้ยอันนี้ไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเอาอีอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่ดีนะโอเคเดี๋ยวจริงๆจังหวะนี้เราควรเราน่าจะรีบเคลียร์ creep นะเพราะว่าฮายาเตะเขาตายอยู่นะครับ การที่อ่า creep เราเนี่ยเราเคลียร์ creep ไวเนี่ย creep creep เราก็จะไปชนอีกอ่าอีกทีมหนึ่งไวนะผม แล้วก็จะทำให้เห็นไหมบังคับให้แก๊กเคลียร์ creep นะครับ เพราะว่าดูทรงแล้วเขาน่าจะไม่ได้กดมาด้วยกันนะ แล้วก็แบบจะทำให้ฮายาเตะเขาไม่ได้เงินนั่นเองนะครับ โอเคมาก็พยายามคุมโซนไว้นะ คุมโซนเนี่ย L ตรงพุ่มนะครับผมแล้วก็ L ซ้ายนิดนึง L ขวานะขออภัย โอเคมารอซูมนะครับ รอซูมอืมเดี๋ยวเราเคลียร์ creep แทนแล้วกัน แล้วอีเขาดึงอุ๊ยอุ๊ยโอ้อันนี้เอ้าโอ้โหแหม่เสียทุกอย่างเลยนะเนี่ย อ่าเสียล้างด้วยนะโอ้ แหมอย่างนี้ไม่ดีนะผม แหมเหมือน ซิปจะ อาจจะไม่ชินหรือเปล่านะอยู่ๆก็หันหน้าหนีเฉยเลยเหมือนจะคำนวณเวลาอมได้ไม่ดีพอนะครับ โอ้ถ้าเกิดเมื่อกี้เขาไม่มีล้างนี่โอ้ตายเลยนั่นน่ะ ถ้าเกิดเขาอยู่เยอะโอ้โหเรียบร้อยเลยผมไม่รอดนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไร ก็เราผิดพลาดกันได้นะผมเดี๋ยวรอเขาอ่าอืมรีบไปหน่อยจริงเนี่ยน่าจะรอให้ลิงก์ก่อนแล้วค่อยซูมยิงนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคจังหวะนี้ข้างบนจะยังไงเอ่ยน่าจะเสียป้อมไหม โอเคอ่าเวเลสกำลังขึ้นไปนะไม่รู้จะทันไหมนะครับแต่เราต้องมารับกลางแล้วอุ้ยได้ได้คนนะถือว่าคุ้มนะครับ แต่เราต้องมารับกลางก่อน โอเคตีตีตีอุ้ยโอ้แต่ จะเสียล่างไหมเนี่ย มีความเป็นไปได้ที่จะเสียล่างนะ แต่ก็ลองวิ่งลงไปก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อยังการทันนะ โอ้ไม่ทันนะครับผมโอเคไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เคลียร์ creep ไปนะครับ โอเคมาจังหวะนี้เดี๋ยวรอ ยังไม่ยังไม่สลับนะเพราะว่าตอนนี้ เรายืนเลนตัวเองไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปตรงกลางบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะสลับสลับเลนไหมนะครับ โอเคเราก็เคลียร์ creep ไป เคลียร์ creep เคลียร์ creep โอเคอาจจะสลับอาจจะไม่สลับนะ หรือสลับยังไงไม่รู้เหมือนกันอุ้ยโอ้แต่ซิปโดนเรียบร้อย ทำไมซิปไม่ ulti ออก <laughs> จริงถ้าเกิดเขาโดนเขาน่าจะ ulti ออกนะไม่ใช่กด skill สองกันสถานะมันกันสถานะก็จริงแต่มันไม่กัน damage นะครับ โอเคด้วยความที่เมื่อกี้เขาดูดไปแล้วนะอันนี้ไม่โดนนะเสียดาย ไม่งั้นได้ป่าเขาแล้วนั่นน่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวซูมไปฟุ๊บไม่โดนอีกแล้วนะผม ถ้าเกิดเราคิดว่าเราซูมไม่โดนแล้วเนี่ยเราควรจะหาอะไรอ่าเราควรจะเดินเข้าไปยิงธรรมดาได้แล้วนะครับ แบบซูมสองทีสามทีไม่โดนเนี่ย เราควรจะเดิน <laughs> เดินเข้าไปยิงธรรมดาเลยอันนี้เราเน้นคนก่อนเพราะว่าคนเลือดน้อยนะครับ โอเคแล้วก็ค่อยมาเน้นป้อมมีหลังตีเห็นไหม โอเคตี skill อุ้ย หลบอันนี้ flick เล่นแล้วผมอู้แต่แหม่ mage เขามาทันพอดีเลยนะครับ เสียดายนะเสียดายเกือบเกือบจะลอยแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าเกมนี้เราทำสกอร์ไว้ได้ค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่าจะซูมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ก็ ยังพอเล่นได้นะครับผม โอเคมาอาจจะต้องสลับแล้วนะครับเพราะว่า off เราไปล่างแล้วนะครับ โอเคเรามาวาง trap ตรงนี้ก่อนเพื่อเพื่อเขาอยู่ในพุ่มไงเราก็เปิด trap อ่า วาง trap ไว้เปิด พุ่มไว้ก่อนก็ยังดีนะครับ โอเคจังหวะนี้อ่า อุ๊ยตรงกลางตรงกลางน่าจะโอเคลิกเตอร์ไม่ได้เคลียร์นะครับ ไม่ได้เคลียร์ creep กลางไว้นะเห็นไหม creep แหลมไปลึกอยู่นะ แต่โอเคจังหวะนี้คือเราต้องลงไปรับกลางแล้วนะครับ ไปรับกลางนิดนึงเพราะว่า creep กำลังจะเข้านะส่วนข้างบนให้ creep มันทำหน้าที่ของตัวเองไปนะครับ เราต้องมารับ creep ตรงกลางก่อนเพราะว่าป้อมกลางสำคัญกว่านะ ดู minimap ดีๆด้วยนะครับผมดู minimap สำคัญนะในการเล่นนะครับผม ไม่ว่าจะทุกตัวละครนะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเรากดโซโล่การดู minimap สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดเรากดกับเพื่อนเออเพื่อนเราอาจจะ call บอกได้แบบไม่ต้องดูก็ได้อันนี้เดี๋ยวรอซูม ปุ๊บโดนนะเจ็บนะครับผม เห็นไหมเมื่อกี้เขาพยายามหลบแล้วแต่ไม่ทันนะผมเรามือไวกว่า กระสุนเราไวกว่านั่นเองนะครับ โอเคมาเพื่อนเราเก็บเปิด object เราก็มาช่วยเพื่อนตีครับผม ถึงจะติด curse นะครับผมทำให้ตีเบาห้าสิบเปิดเราก็ควรจะช่วยเพื่อนตีนะ นี่กำลังลังเลอยู่ว่าจะตีคนจะไปตีคนก่อนดีไหมนะผมแล้วก็มาตีคนก่อน อ่าถ้าเกิดว่า Objective เลือดยังเยอะอยู่แนะนำให้มาตอดคนก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิด Objective ใกล้จะตายแนะนำให้โฟกัสที่ Objective เป็นหลักก่อน อันนี้ต้อง flick อ่าต้อง ulti ออก เพราะเมื่อกี้ดูทรงแล้วเขาน่าจะ flick ใส่นะครับ โอเคมาแล้วก็เดี๋ยวอืมยังหาจังหวะไม่ได้นะ อุ้ยแต่ตรงกลางจะได้ไหมได้ป้อมไหมเหมือนจะอู้ไม่ได้นะเสียดายอยู่ โอเคมาเดี๋ยวเราเคลียร์กลางไว้อีกอีก wave หนึ่งนะครับ ให้ มังกรม่วงๆเราไปถึงป้อมเขาไวที่สุดนะ เดินไปแบบไม่ต้องรอชะงักนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้ไปรับนิดนึง รับลิกเตอร์นะ ไม่รู้ว่าจะทันไหมโอเคทันอยู่ผม โอ้ได้ kill ด้วยถือว่าเป็นเรื่องดี โอเคมาเดี๋ยวอันนี้ดันบนต่อนะ เพราะว่ากลางเราให้เนี่ยผม Dark Slayer เราไปดันแทนนะ เดี๋ยวเรามาดันบนแทนนะครับ โอเคได้กลางครับผม น่าจะได้บนด้วยนะ เพราะ Elsu เป็นตัวหนึ่งที่ตีป้อมแรงครับผมเนี่ยตีนัดละพันนะครับ แต่มันก็ตีได้สุดแค่นัดละพันนะครับ เลือดป้อมหกพันก็ตีหกนัดก็ก็แตกนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นเป็นสายตีไวที่ออก The Morning Star ก็จะ เก็บป้อมได้ไวกว่านี้นะ แต่อันนี้ผมเล่นเป็นสายแบบยิงแรงครับ ซูมแรง ก็เลยจะแบบ เล่นเป็นอ่า ตีแบบไม่ค่อยไวเท่าไหร่ แต่ซูมแรงแล้วก็ยิงธรรมดาแรงนะผมอันนี้ซูมไปยิงโดนนะ น่าจะโดนนะครับผม ถ้าเกิดอ่าฟังเสียงเอาจะจะรู้นะว่าโดน โอเค อุ๊ยอันนี้ต้องระวังนะผม ระวังเขาแช่นะ นี้อืมต้องระวังแก๊กด้วยนะผม ระวังอีกทีมมันค่อนข้างเยอะนะ อีกทีมเป็นตัวที่ไล่ position ดีมาก อันนี้ยิงโดนนะ carry เจ็บนะครับ นี่ฮะ ข้อดีของการ อ่า ข้อดีของตัว Elsu นะ มันแบบเนี่ย มันตอด carry ได้ดีนะผม ไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกม late game ก็จะทำให้แบบ carry อีกทีมหนึ่งไม่กล้าเล่นนะ ถึงได้บอกครับว่าตัว Elsu ถ้าเกิดใครเล่นเป็นอ่ะ เก่งมากเลยนะ ตัวมันเก่งมากจริงๆนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะ อุ๊ยโอ้นี้มัวแต่ดู minimap นะ เนี่ยเสียดาย ผมมัวแต่ดูไอ้นี่ครับผมดู minimap ดูเพื่อนนะ โดนตัวเองโดนเปิดนะกว่าจะรู้ตัวก็หายไปหลายข้อแล้ว ก็เมื่อกี้ถ้าเกิดผมกด อ่า ไอ้นี่เลยเนี่ย กดดูดใหญ่เลยแล้วตีเนี่ย น่าจะ น่าจะรอดอยู่นะ แต่เมื่อกี้คือแบบกว่าจะกดก็คือเลือดหายไปใกล้จะหมดแล้ว เกินครึ่งหลอดแล้ว ก็เลยแบบพลาดเลยนะครับ โอเคอันนี้ผมวาง trap ไว้ข้างบนแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม การวางโซนเพื่อที่จะเปิด God Slayer แบบไม่มีใครเห็นแน่นอนนะผม แต่นี้ต้องรอให้เพื่อนมาเปิดก่อนนะ เราจะไม่เปิดเองนะครับ โอเคเพื่อนเราเปิดแล้วเราก็ช่วยตีเลย ตีไปเรื่อยๆครับผม ตัวเรา damage เยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับ เนี่ยรีบเก็บรีบเก็บนะครับ รีบตีนะ โอเคก็ตีไปตีไป น่าจะได้นะครับผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเอาอีเขาตายนะครับ โอเค เหลือป้อมบนกับป้อมล่างนะครับ แต่ อยากไปกลางก่อนนะ อันนี้ซิปเหมือนซิปอยากจะอมจบบ้านแล้วนะ แต่แบบ ด้วยความที่เราไม่ได้กดมาด้วยกันนะครับ มันก็จะอย่างนี้แหละครับผม ทีมมันก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกันเท่าไหร่นะ แต่เกิดเมื่อกี้เรากดมาด้วยกันอ่ะ แล้วก็อมกิ้งจบเลยก็ได้นะครับ แบบรวมตัวกันตรงคลิปแล้วอมกิ้งจบเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จบแบบปกติก็ได้นะ ก็คือแบบรอ timing creep ดีๆ หรือว่าเราฆ่าเขาให้ตายหมดก่อนนะผม ไม่ต้องฝืนกันนะ เดี๋ยวรอยิง อืม ไม่โดนนะครับ เกมนี้อาจจะขัดใจหลายคนหน่อยนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าซูมไม่ค่อยโดนเลยนะครับ เคลิกเตอร์อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาเขาเข้าผมนะ เดี๋ยวผมกดนี่ผมดูใหญ่ ตีแล้วก็ flick ออกมานะผม โอเคได้ อู้ ได้สองคนนะ แล้วก็น่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะ เป็นแก๊กนะผม อุ้ย เกี่ยวสวยมาก โอเคครับผม เดี๋ยวน่าจะจบได้นะจังหวะนี้นะครับ เพราะว่าเหลืออยู่แค่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวรอซูมไปปุ๊บเนี่ย ซูมไปแค่นั้นแหละ แล้วก็ตีป้อมเลย โอเคครับผมตีบ้านนะ ตีบ้าน โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมสามารถนำไปเล่นกันได้นะสำหรับตัว Elsu นะครับผมก็ถือว่าเป็น carry ตัวหนึ่งที่แนะนำให้เล่นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ตัวมันค่อนข้างเก่งมากเลยนะ ถ้าเกิดคนเล่นเป็นจริงๆนะครับ แล้วก็อาจจะต้องฝึกเล่นนิดนึงนะครับผมโดนด่าก็ไม่เป็นไรแต่ขอแค่ให้ฝึกเล่นได้ได้เต็มที่ก็พอนะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ